สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่มาเมืองเด้อครับเด้อแม่บ้านเพิ่นเอ่อ
เคี่ยนหน่อไม้เนาะ
เคียนหน่อไม้หรือ
สิเอาไปต้ม
จักหน่อไม้เนาะครับเนาะเศษเป็นเศษเพื่อจะเอาไปต้ม
หน่อไม้ถุง
<coughs> เสียหยังกินเนาะ
ใส่ซุป
เศษซุปเป็นว่า
สิเฮ็ดซุปเนาะต้มน้ำก็ต้มไว้แล้วพุ่นดังฟืนพี่น้องฟันตวดตวดเอ
อืม <coughs> เมืองเด้อพี่น้องครัวบ้านชลเด้อครัวบ้านนอกนะครับเนาะใส่เตาฟืนเตาถ่านเนาะครับเนาะ
อ
บ้านนอกอีหลีพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้แอนถุงเขาไปหามาใส่ถุงไว้แหละคิดอยากจะกินซุปเนาะแนวเคียนก็เอาไม้ไม้จิ้มฟัน
อืม หน่อไม้ถุง ไป ไปหามาเฮ็ด
ไม้จิ้มฟันมาอัน ซอยๆเนาะนี่
อืม
ให้เป็นเส้นๆ
อืม
นะ เคียนให้มันเป็นซอยๆแล้วเราก็สิมาฉีกเนาะพี่น้องเนาะให้เป็นเส้นๆวิธีอัน เฮ็ดหน่อไม้ถุงเอามาต้มซุปเนาะจ้ะเนาะเอามาเคียน หม้อกระเดือดแล้วจ้ะ นะเราก็มาสีกหน่อไม้จ้ะ จะเอาลงหม้อผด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 คนหน่อยก็ได้ สวัสดีจ้าเนี่ยสวัสดีจ้าจะมาช่วยเหรอ สีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะจ๊ะ หม้อกระเดือดแล้วจ้า โอ้ยคนหน่อยก็มายุ่งจ้าจ้ะ ในหม้อเฮาเฮาก็ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่เกลือลงโอ้ยขออภัย หยิบกินให้เป็นเป็นเส้นหน่อยๆฝอยๆนะจ๊ะเนาะใส่ลงหม้อ นี่จ้ะ หม้อกระเดือดแล้วจ้าบัดที่นี้ก็ใส่ลงหม้อเนาะ ครัวของชล คนบ้านดอยก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยาก หกแน่หน่อยนึงเนาะครัวบ้านนอก สิเป็นเส้นๆแบบนี้ หม้อเดือดเอาลงไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ในหม้อถ้าต้มน้ำก็ใส่เอาเกลือใส่ประมาณ ช้อนหนึ่ง ปิดฝาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าหม้อเดือดแล้วเราก็ต้องเอาลงก่อนแล้วก็มาเคี่ยนต่อเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะถ้าเคี่ยนแล้วออกให้ฝอยๆแล้วเนาะ เอาลงหม้อ แล้วก็จะเอาซ้ำพอจะได้ซุปเนาะจ้ะเนาะไอ้ที่บ่ทันได้เคี่ยนนี่ก็จะต้มปลาไว้กินกับป่นเนาะจ้ะเนาะ บ่เคี่ยนเนาะจ้ะเนาะ เอาลงหม้อเนาะ พอมันหลายหลายเนาะเฮาก็สิต้มไว้กินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ จะเอาลง ใส่น้ำกันนี่แหละจ้ะมานั้นเฮาก็สิตักมันจืดแล้วเฮาก็สิตักเอาแต่โตที่เฮาอันเคี่ยนแล้วมาซุปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ บัดนี้กันหน่อไม้เฮาก็เริ่มจืดแล้วนะพี่น้อง นะจ๊ะเนาะ ต้มโดนล่ะ อันนี้ก็มีเห็ดขอนเห็ดบดเนี่ยนะจ๊ะเนาะเห็ดบดอ่อนที่ใส่ลงไปน้ำ น้ำหมอน้ำไหมนะกับใบตูละเอานะจ๊ะเนาะเทลงไป จ้ะ ให้เพิ่นสุกสักพักหนึ่งเขาก็สิตักออกมาสุปนะจ๊ะเนาะสุปจากกันกับเห็ดบดอ่อนนะจ๊ะเนาะ แซ่บน้ำกันนะจ๊ะเนาะ นี่น่าจะเนาะสำหรับหน่อไม้ ถุงฮับก็ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ต้มใส่เห็ดบดอ่อนนำนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จืดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะเป็นไอเต็มทวนเลยนะจ๊ะสามารถสิไปเฮ็ดเมนูกับข้าวได้ทุกอย่างเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะจ๊ะเนาะแต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ไปอัน กินต้มจืดแล้วก็จะไปกินกับอัน ป่นกับแจ่วก็ได้เนาะจ๊ะเนาะอันนี้ก็สิเอาไปซุปก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเฮ็ดเนาะจ๊ะเนาะเฮ็ด จังไดก็ได้ทุกอย่างเนาะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่ด้วยจ้าส่องของชล คนบ้านดอยช่องน้อยๆช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า